ได้ไหมอ่ะหน้าบอสก่อนผมมาแลนด์อ่ะ
I'm gonna mess you up. It's on, chump.
เราตีตอนสองทุ่มนะพี่ไปรวมค่ายทหารเลยไหมครับได้ไปเซ็ต
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคือ มันเอาคนจากฮกซุนเข้าเต็มเลยเนี่ยตอนเนี้ยกูเห็นเนี่ยแก๊งมึงเนี่ยอะไรเนี่ย
ใช่พี่
กูเห็นไอ้เป็นไฟอ่ะไอ้เหี้ยเป็นไฟอ่ะไอ้เหี้ยเป็นไฟอ่ะ
Damn.
ไอ้ อี เอ็ม พี ซื้อแล้วใช่ไหมสองลูก
ค่ายทหารนะค่ายทหารเลยนะค่ายทหารเลยนะไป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 
I'm gonna mess you up.
เราซื้อแล้ว เอ็ม พี เอามาหมดแล้ว
It's on, chump.
จะได้คุยได้ จะได้เข้าใจในทิศทางเดียวกันครับ
เอาอย่างเงี้ยให้ให้ผมอธิบายมุมผม
ทางนี้นิดนึงนะ
กลับมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ
โอเคครับ
ไปไหนกันไปไหนกัน
รอเจ้าของร้านแป๊บหนึ่งค่ะพอดีผู้จัดการร้านเขาเป็นเวรวันนี้ขายชาวันนี้แล้วก็อยู่ในเป็นคนขายชาที่เกิดเรื่องพอดีค่ะ
นี้อย่างที่บอกเนาะใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆคุยครับ มันทุกอย่างมีทางออกครับมีทาง เราจะได้ไม่ต้อง story
ตีไลมอน
มันง่ายมากค่ะตั้งแต่แรกแล้วค่ะ ให้คนผิดมาขอโทษค่ะไปเลี้ยวประกาศตั้งแต่แรกแล้ว
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราสักครู่
มี energy drink ไหมครับ คนสวย
พี่เต้ในอุโมงค์ผมมองไม่เห็นรถพี่อะผม
สี่สามเก้าครับ
พี่ก็มองไม่เห็นรถตัวเองเหมือนกันน้องโอเค
มันไม่
ใจว่ามันมีหลายคำพูดที่
ใช่ค่ะ เพราะจุดยืนเราชัดเจน
ใครเห็นเข้าอุโมงค์เพื่อน
ว่าไฟเลี้ยวต้องการให้คน
แต่เห็นเงาไหม
งั้นเดี๋ยวจะได้
มันเห็นเงาอยู่เมื่อกี้
ครับ
ใน part ของส่วนกลางด้วย
ไอ้สามให้มันได้ขับตามไหมวะ
ใจตรงกัน
เฮียมัวแต่พูด
ผู้จัดการ
วอลวอลพื้นที่เป็น item นี่มันกดใช้ไม่ได้ครับ
มันมันรู้สึกมันต้องใช้วอลเก่าด้วยครับ
ต้องไม่อยู่บนรถเหรอถึงจะออกได้หรือต้องใช้วอลเก่าได้เลย
เอา
เอาใช้วอลเก่าได้เลยนี่หว่า
อ่าต้องถือวอลเก่าก่อนแล้วกดวอลใหม่
ที่ร้านค้านี่อยู่นะครับพลัส
ครับ
อ่าเรียกมาแล้วครับ คนที่เขาพูดเรียกมาแล้วครับ
เดี๋ยวจะอธิบายมุมมองทั้งสองเข้าใจครับว่าไอ้เรื่องกฎประเทศแล้วเดี๋ยวพี่อธิบายทุกอย่างให้เสร็จสรรพเลย จะได้เล่น story กันต่อครับ จะได้ไม่มีใคร breaking ใครครับ เพราะว่าทางพาร์ทก็เข้าใจครับอย่างที่บอกเลยมันเป็นมันคือ story ของคุณ การที่เขาหนีเข้าพื้นที่ใดๆก็ตามที่ไม่ใช่พื้นที่ safe zone มันก็คือพื้นที่ story แต่ในส่วนของร้านค้าเขาก็มีกฎระเบียบ เรียกว่าเป็นกฎสังคมแล้วกันครับ
กฎสังคมว่าซ่านมาแล้วกฎสังคมกูได้คำใหม่แล้วมา
สองฝ่ายเท่านั้นเอง
กฎสังคม
เข้าใจที่พี่พูดใช่ไหมครับ
เข้าใจครับเข้าใจ
กฎสังคมมากูยืนฟังเลย
เดี๋ยว ผู้จัดการร้านสักครู่ครับ
เน้นเลยเม้มเลย
มันจะได้ไปในทิศทางในการเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาในกรณีที่ story คู่อื่นๆเกิดเข้าไปในลุกล้ำในพื้นที่ของร้านชาอีก การที่เขาจะงดขายอะไรแบบเนี้ยมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเดี๋ยวต้องมาคุยเรื่องกฎอีกทีครับแต่ตอนนี้มันกฎมันอาจจะยังไม่ออกแต่ว่า ทางร้านค้าเขาก็มีการประกาศระเบียบการใช้งานหรืออะไรเบื้องต้นไปทางเป็นการโฆษณามาหลายวันแล้วเนาะเขาก็มีตรงนั้นอยู่แล้ว
กด sub วันนี้แถมฟรีโฆษณานะครับผมใครกด
ครับผม
sub วันนี้นะครับแถมฟรีโฆษณาสอง
อ่ะงั้น เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้หน่อย
สองครั้งนะครับ
เนาะงดการใช้อารมณ์สักครู่นะครับ
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
สวยสวยสวยนี่แหละตัวลั่น
เดี๋ยวรอทางผู้จัดการ
รอรอเจ้าของร้าน
สักครู่นะคะรอผู้จัดการร้านสักครู่
ตัวลั่นตัวลั่นตัวลั่นมาสวยตัวลั่นสวย ตัวลั่นตัวลั่น ขอบคุณเจอพี่ยีนะครับผมวันนี้ ขอบคุณนะครับ
ใช้เวลานานไหมครับทางไปเรียว ไปเรียว
สอบถามได้ไหมเรียกมาเรื่องอะไร
เฮ้ย
เรียกมาตอน
นี้มันทีสี่ไม่ใช่
มีประเด็นกับทาง
ขอโทษค่ะพี่
ร้านชาครับ
กำลังมาครับ
อะไรนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอคุยทีเดียวพร้อมกันครับสักครู่ครับ
นี่ค่ะมาแล้วค่ะ
โอเค อ่ะเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบสักครู่นะครับรบกวนอยู่ในความสงบและขอให้พี่พูดก่อนนะครับ ณณประเด็นตอนนี้ครับมันมีประเด็นที่ว่าทาง
กดซับแถมกดสังคมไหมครับ
แต่ว่าทางคู่กรณี
แถมนะครับวันนี้เพิ่งมาใหม่นะครับกดซับแถมกดสังคมนะครับวันนี้ที่โฮปทาวนะครับผมแล้วก็ที่ช่องผมนะครับ
ถูกครับ
อ่าทีนี้ทางร้านค้าเขาก็มีกฎระเบียบของเขาอาจจะไม่ใช่กฎประเทศนะครับแจ้งให้ทราบก่อนมันเป็นกฎระเบียบของทางร้านค้าที่เขาประกาศขอความร่วมมือ ในการใช้บริการของทางร้านชานะครับซึ่ง มันเป็นพื้นที่สำหรับผ่อนคลายอย่างที่เขาแจ้งเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นระหว่างนั้นที่มันเกิดเรื่องเราก็เล่นแต่ปกติครับ มันไม่ได้มีผิดอะไรเลยเพราะว่า เราก็ไล่ล่าตัวหลุดปกติตาม story นะครับไม่ได้ผิดกฎอะไรนี่แจ้งให้ทราบก่อนนะครับแต่เพียงแค่ผิดกฎระเบียบของทางที่ร้านค้าเขาตั้งกฎไว้เท่านั้นเองทั้งนี้ทั้งนั้นที่ร้านค้า
รัฐบาลและทีซีมึงยุ่งอะไรวะมึงกับกูอ่ะมันก็ต่างแค่เสื้อผ้า
เขาครับ
ที่นี่อยู่ได้โดยไม่ต้องยิง
ที่ต่อเท่านั้นเองเพียงแต่ว่าณเวลานั้นมีคำพูดอย่างอื่นเพิ่มเติมมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตบานปลายไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งไหนก็แล้วแต่ที่ไม่ว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งถูกนะครับหรือฝั่งใดฝั่งหนึ่งผิดนะครับแจ้งให้ทราบก่อนณตอนนี้ถ้าเคลียร์กันได้ขอโทษขอโพยกันได้ที่ว่ามันน่าจะได้จบแล้วเราจะได้ไม่ได้ story กันต่อครับส่วนกฎของทางร้านค้าเดี๋ยวรอให้ไปเป็นชัดเจนลงตัวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเขาจะประกาศใช้ให้ทราบทั่วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าปรับหรืออาจจะเป็นการแบ็คลิสต์ไม่ขายให้แก๊งใดแก๊งหนึ่งที่ใช้ความรุนแรงในร้านค้านะครับไม่ว่าจะเป็นประชาชนแก๊งหรือครอบครัวใดๆก็ตาม นะครับเพราะเขาขอความร่วมมือ ดังนั้นแก๊งพลัสนี้คนไหนที่ที่ไป ใช้ความรุนแรงในร้านค้าของร้านชาครับ
ออกตัวเหรอ
เออพี่ใหญ่คะเดี๋ยว
ออกตัวเหรอ
ขอพูดก่อน
ครับเชิญเลยครับ
คือเบื้องต้นเนี่ยที่ไฟเลี้ยวเนี่ยประกาศนะคะตอนที่รู้เรื่องเนี่ยเราก็มีการพูดที่ตรงหน้าสอนอเพราะไฟเลี้ยวกำลังไปไปปล่อยเช่ารถให้ผู้เล่นใหม่อยู่พอดีแล้วก็ไปเทรดรถนะคะ
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนที่ทำร้านชาขึ้นมาเนี่ยไฟเลี้ยวได้มีการคุยกับคณะรัฐบาลก่อนหน้าแล้วนะคะว่าขอให้เป็นพื้นที่ safe zone แล้วประกาศเป็น safe zone แต่ว่าตรงเบื้องต้นตรงนี้เนี่ยข้อเอ่อเรายังไม่ทราบว่าตรงนี้มันยังไม่มีการลงในกฎประเทศอย่างชัดเจนแต่ตอนที่ตั้งขึ้นมาค่ะเราได้ เอ่อคุยกันแล้วว่าจะมีตรงนี้ขึ้นมาไฟเลี้ยวก็เลยคิดว่ามันมีการประกาศในกฎประเทศแล้วนะคะไฟเลี้ยวก็เลยมีการพูดไปค่ะแล้วก็มีการพิมพ์ไปว่าขอให้คนที่ทำผิดเนี่ยที่ร้านเนี่ยที่แทงกันเนี่ยมาไม่งั้นจะแจ้งแบนนะคะใช้คำว่าแจ้งแบนเนาะ
โอ้โห
ขอให้มาขอโทษแล้วซึ่งตอนที่เจอที่สอนอเนี่ยเอ่ออันเนี้ยตอนเนี้ยที่คุยไปเนี่ยส่วนเนี้ยไฟเลี้ยวอ่ะผิดในส่วนที่
โอ้โห
พูดถึงแบนเพราะมันยังไม่ได้ประกาศ safe zone ในประเทศอันเนี้ยเราเป็นคนที่ผิดไฟเลี้ยวเป็นคนตรงๆค่ะเลยที่ผิดอันเนี้ยต้องขอขอโทษด้วยแต่ที่ต้องบอกเลยว่าที่มีอารมณ์เกิดขึ้นเนี่ยนะคะมันเกิดจากการที่เอ่อคนที่ไปไปคุยกับไฟเลี้ยวเนี่ยบอกว่าเท่าไหร่ต้องการจ่ายเงินซึ่งไฟเลี้ยวบอกเลยว่าไฟเลี้ยวไม่ต้องการเงินสิ่งที่ไฟเลี้ยวต้องการนะคะเจตจำนงตั้งแต่แรกที่ประกาศหน้าสอนอก็คือ เราต้องการให้คนผิดมาขอโทษไม่ได้ต้องการให้ใครมาขอโทษแทนเราต้องการให้คนที่ผิดมาขอโทษเราแล้วการที่ไฟเลี้ยวมา ที ซี ไม่ได้หมายความว่าเราลากเรื่องมาให้ ที ซี แต่ว่าไฟเลี้ยวมารอ standby ทำข่าวที่ ที ซี นะคะก็เลยให้พี่ให้ทางพาร์ทมาทีนี้ทางพาร์ทมาไฟเลี้ยวก็ยังถามว่าเออใครเป็นคนทำผิดมาเราไม่ต้องการให้คนอื่นมารับหน้าแทนนี่คือนิสัยไฟเลี้ยวคนทำผิดมาขอโทษคือจบ เราจะบอกว่าเฮ้ยนี่มันคือการรักษามารยาททางสังคมเบื้องต้นมันไม่ควรเกิดเหตุการณ์นี้นะคะ แต่ใดๆเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเขารู้ว่าเอ่อพอเขาเช็คแล้วว่ามันไม่มีกฎยังไม่ได้ประกาศลงเป็นพื้นที่ safe zone ในประเทศนะคะอย่างที่พี่ใหญ่บอกเนาะเขาก็มีคำพูดที่ไฟเลี้ยวรู้สึกว่าฟังเราไม่โอเคก็คือไม่ต้องขอโทษมึงไปเลยก็คือจบ เอ่ออิงตามกฎประเทศไฟเลี้ยวถึงประกาศขึ้นมานะคะหลังจากที่เขาทำพฤติกรรมแบบนั้นไฟเลี้ยวเลยโพสต์ประกาศค่ะว่า
สวย
เอ่อทางทีมข่าว Hope Entertainment และ Hope Cafe จะขออนุญาตแบรนด์นะคะไม่ทำข่าวแล้วก็จะไม่ขายชาให้กับแก๊งพาร์ทเพราะ
คุณเป็นสื่อ
ปกป้อง
คุณเป็น entertainment
เพราะเราเป็นกลุ่มประชาชน
คุณเป็นบรรณาธิการคุณเป็น
เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะใช้จุดยืนตรงนี้ในการ
คุณจะต้องทำข่าวไม่มีสิทธิ์เลือก
ที่มาคุยว่าเอ้ยคุณ
เข้าใจไหม
ไม่สนใจหัวแก๊งหรือรองเลยเหรอจริงๆไฟเลี้ยวให้เกียรติทุกคนนะคะแต่อย่างที่บอกค่ะว่าหัวแก๊งหรือรองเนี่ยไม่มีเหตุจำเป็นจะต้องมารับผิดแทนคนที่ทำผิด มารยาทพื้นฐานในสังคมมันง่ายมากค่ะคุณผิดคุณทำอะไรผิดคุณยอมรับผิดแค่นั้นเองแล้วอย่างร้านชามันเป็นพื้นที่ที่เราโพสต์ตลอดอย่างที่พี่ใหญ่และหลายๆคนทราบนะคะเรามีการโพสต์ตลอดขอความร่วมมือเป็นพื้นที่ comfort zone แล้วก็ safe zone ตั้งแต่แรก นะคะตรงนี้เลยเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าพูด ที ซี อย่างพี่พาร์ทเนี่ยหลายๆคนตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องนะคะเราก็มี story อยู่อันนี้เข้าใจเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งที่ต้องการรู้คือคนที่ผิดรู้สึกผิดไหมกับต้องการขอโทษไหมอยากจะให้การรักษามารยาทหรือในสังคมมันไปต่อหรือเปล่า
งั้นเดี๋ยว
แค่นั้นเลย
เดี๋ยวผมอธิบายก่อน
นะครับ
อ่ะอย่างอย่างถ้าเรารู้กันเนี่ยคือมาได้ยินคำว่าควรมีมารยาทในสังคม
โอ้โหมารยาทได้ไหม
ผมว่าคำ
แล้วถ้าเป็นทางมารยาท
แรงไปหน่อยทั้งที่คุณไม่ถามเหตุผลก่อนเลยว่า
ขอเป็นทางมารยาทได้ไหม
แบบว่าแบบมันต้องรู้เหตุผลก่อนอะ น้องผมมันอาจจะเป็นคนที่มีมารยาทก็ได้ครับแต่แค่แบบว่ามันเหตุการณ์ที่มันต้องจำเป็นจริงๆครับอย่าง story อย่างเงี้ยผมตามเขามาตั้งนานแล้วแล้วเวลานั้นอะมันยังไม่ถึงเวลาที่จะ ที่จะแทงเขาหรือว่าแทงเขาได้ครับ แล้วพอมันถึงเวลาอย่างเงี้ยมันคือผลประโยชน์ของผมที่แบบว่า การเล่น story ของพวกผมอะแล้วเขาหนีเข้าไปอย่างเงี้ยอย่างนี้ถ้าถ้าเขาโดนบัมรถแบบว่าจับพังอย่างเงี้ยแล้วเขาหนีเข้าไปซื้อชามาแอบซ่อมผมก็ต้องปล่อยให้เขาซ่อมอย่างนั้นถูกไหม แล้วไอสิ่งที่ผมแบบว่าเดือดก็คือ พาร์ทได้ยินมาว่าแบบเดี๋ยวโดนใบแดงนะเดี๋ยวแจ้งแบนนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันแบบฮะพวกผมก็งง เพื่อนผมมันก็เลยไปพูดว่าแบบว่ามันไม่ใช่กฎประเทศไม่ใช่หรอก็เลยมีการพูดเรื่องกฎประเทศขึ้นมาว่ามันไม่มีไม่ใช่หรอครับอะไรอย่างเงี้ย อืม
ไฟเลี้ยวยังไม่พูดคำว่าใบแดง
ส่วนคน
ในในฐานะ
อ่ะ
เดี๋ยวนะ
อ่าร้านแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับให้ทางพาร์ทได้พูดจบก่อน
ค่ะ
ต่อเลยครับ
นั่นแหละส่วนคำพูดที่แบบน้องๆผมพูดไม่ดีหรืออะไรใช่ครับคุณคือน้องผมอะอารมณ์ story ตอนนั้นอะมันเดือดกันครับคุณต้องเข้าใจก่อนมันอาจจะมีการพูดแบบพูดแบบพูดไม่คิดหรือแบบอารมณ์ story อะครับ
อุ้ย
คุณก็ต้องแบบเรียกแบบหัวแก๊งหรือแบบรองแก๊งคนที่คุยได้แบบมาคุยก่อนไหมเพราะผมสามารถบังคับน้องๆผมได้อยู่แล้วครับให้มาขอโทษหรือแบบ สิ่งที่มันทำไปอะ แล้วเมื่อกี้ผมถามคุณว่า คือที่คุณโพสต์ว่าจะไม่ขายชาให้พัดก็คือตลอดไปเลยใช่ไหมคุณบอกใช่ อ่ะอย่างนี้คือ คือมันก็แบบต้องตลอดไปเลยเหรอครับมันไม่มีการที่แบบแบ็คลิสต์เหมือนแบบถ้าเปรียบคุณเป็นแบบว่าเป็นเหมือนหมออย่างเงี้ยผมก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ารักษาไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าใช้บริการตลอดชีวิตเลยถูกไหมครับ
กว่าจะจ่ายค่าปลดแบ็คลิสต์
อันนี้ไฟขออนุญาตตอบนะคะกอบชมพูขอแป๊บหนึ่งนะคะเบื้องต้นนะคะในส่วนที่คุณบอกว่าคุณเอ่อรักษาผลประโยชน์ของคุณในการไล่ล่าเนี่ยเข้าไปในร้านชานะคะงั้นไฟเลี้ยวขอถามในส่วนของ part นะคะร้านชามีพนักงานเป็นประชาชนเป็นกลุ่มอาสาที่ทำงานงั้นแสดงว่าคุณจะมี story กันแต่ละแก๊งอ่ะ ก็ไม่เห็นหัวประชาชนเลยเหรอคะประชาชนมีสิทธิ์ไหมที่จะปกป้องตัวเองหรือว่าคุณมี story กันคุณไม่คิดว่าประชาชนที่เขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่กับพวกคุณเนี่ยจะเดือดร้อนเลยเหรอคะสำหรับไฟเลี้ยวมองเขามองคนที่เข้าไปซื้อเป็นลูกค้าเหมือนเมื่อวานเนี้ยแก๊งมามูกับคอนเควต้าเขาประกาศมี story แต่พอเขาเข้าไปในร้านเนี่ยเขามี story กันอยู่แต่เขาก็รักษามารยาทเขาซื้อของเสร็จออกไปจะไปมี story ที่ไหนคืออีกเรื่องแต่เมื่ออยู่ตรงนั้นอ่ะเราขอความร่วมมือก็ไม่มีปัญหาแล้วใดๆนะคะอย่างที่บอกว่าจะประกาศตลอดไปไหมในสิทธิ์ในส่วนของประชาชนค่ะขออนุญาตอ้างกับแก๊งใหญ่แก๊งหนึ่งละกันอย่างที่ใครทราบมาก่อนหน้านี้นะคะไฟเลี้ยวกับชมพูเนี่ยเคยมีปัญหากับแก๊งใหญ่คือแก๊งสตาร์คอันนี้พูดได้เต็มปากเลยไฟเลี้ยวก็แบนที่จะไม่พูดถึงสตาร์คเลยจนกระทั่งเป็นนักข่าวแล้วก็ไม่พูดถึงสตาร์คนะคะไม่ทำข่าวแล้วไม่พูดถึงไม่เอ่ยถึงเลยจนกระทั่งหัวแก๊งสตาร์กอะเอาคนที่เคยทำผิดตอนนั้นอะมาเคลียร์ใจมาขอโทษใดๆเราเป็นคนที่ไม่มีทิฐิขนาดนั้นการที่ประกาศออกไปแบบนั้นนะคะเพื่อต้องการให้หาคนผิดมารับผิดชอบคนที่ทำผิดต้องรู้สึกผิดแล้วมาขอโทษเราเราเป็นคนที่ มนุษย์อะค่ะ คุยกันได้เคลียร์กันได้ ไฟเลี้ยวใช้คำว่ามารยาททางสังคม นั่นหมายความว่าในความที่เป็นพื้นฐานในส่วนของคนนะคะมันสามารถคุยกันได้ มันแก้ไขได้
โอเค เอางี้จะได้ไม่ยืดยาวนะครับ ก็อย่างที่บอกเลย ทางแก๊งพาร์ทเขาก็เขาก็เล่น story ของเขาอาจจะไม่ได้ถูกต้องตามหลักของสังคมสักเท่าไหร่ ทั้งนี้ทั้งนั้น เดี๋ยวอาจจะต้องออกเป็นกฎให้มันชัดเจนอะไรที่มันมากขึ้นทั้งทั้งในส่วนของทางประเทศเองทั้งในส่วนของทางร้านค้าเอง ให้มันให้มันชัดเจนคล้ายๆกับโรงพยาบาลอย่างที่ทางพาร์ทเขาพูดแหละครับ คือถ้าคุณไปมี story ในพื้นที่ตรงโรงพยาบาลเขาก็จะแบล็คลิสต์แล้วก็ให้คุณไปจ่ายค่าปรับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งทางร้านค้าอาจจะต้องประกาศให้ชัดเจนให้เป็นลายลักษณ์อักษรที่
หนู
อะไรแบบนี้อีกที
หนูขอให้ผู้จัดการร้านพูดได้ไหมคะเขามี
อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะก็จะประมาณนั้นนะครับ จะได้จะได้เข้าใจตรงกัน ซึ่งอย่างที่บอกพอมันมีอารมณ์ทั้งคู่ อีกฝั่งหนึ่งก็ได้ยินอีกแบบหนึ่งอีกอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ยินอีกแบบมันก็เลยกลายเป็นภาพนี้ ส่วน ที ซี ถามว่ามา ที ซี ได้ไหมมาได้ครับเพราะแก๊งเขาอยู่ภายใต้ ที ซี เรามีหน้าที่ช่วยไกล่เกลี่ยให้แก๊งอยู่แล้วนะครับ หรือประชาชนที่เขาได้รับความเดือดร้อนอยู่แล้วนะครับ อย่าอย่าคิดว่าเอ้ยประชาชนจะไม่ได้รับการคุ้มครอง
ผมไม่ใส่หมวกใหม่ผมเขาเหมือนรับเอก
ในกรณีที่แก๊งไปหาเรื่องประชาชนอะไรที่ผิดๆนะครับ ที ซี เขาดูแลรับผิดชอบตรงนั้นให้อยู่แล้วนะครับ ถ้ามีแก๊งไหนประพฤติตัวไม่ถูกต้องนะครับ ที ซี มีมาตรการดูแลอยู่แล้วนะครับ แจ้งให้ทราบก่อนอ่ะทางผู้จัดการร้านเชิญเลยครับ
อ่าในฐานะที่หนูอยู่ในเหตุการณ์นะคะน่ะต้องบอกก่อนว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าเมื่อ สองจุดศูนย์ เข้ามาเนี่ยมันคือความใหม่ ไม่ว่าจะเป็นร้านชาหรือการเล่น story หนูว่ามันจะมีการอยู่ตรงกลางระหว่างความใหม่ค่ะ อันนี้ถ้าสิ่งไหนที่พูดไปแล้วอาจจะไม่ถูกใจอ่ะหนูก็ต้องขอโทษในสิ่งที่พวกหนู อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการหรือด้วยความอารมณ์หรืออะไรก็แล้วแต่ผมก็ต้องขอโทษในตรงนี้ไว้ก่อนด้วยความที่ตอนนี้ค่ะสิ่งร้านชามันขึ้นมันเป็น community ใหม่ สิ่งใหม่ ๆ ของเมืองอะค่ะ ดังนั้นน่ะ ตอนนี้สิ่งที่หนูต้องการคือการหาตรงกลาง หนูไม่ได้โกรธนะคะ แล้วหนูก็ไม่ได้นี่ที่แทนกันในร้านเพราะหนูรู้สึกว่าทางพาร์ทเองก็ไม่ได้รู้ว่ามันมีกฎตรงนี้ อันนี้หนูเข้าใจ แต่สิ่งหนึ่งที่หนูมาที่เนี่ยและหนูอยากจะอ่าถามกับทางพี่ๆที่เป็นว่าเราจะหาตรงกลางระหว่างความใหม่กับสิ่งที่มันเป็นอยู่แล้ว เช่นการเล่น story ไม่ว่าที่ไหนก็ได้ เราสามารถเล่นได้ แต่ตอนเนี้ยค่ะ comfort zone มันมีขึ้นมาใหม่ สิ่งหนึ่งที่หนูมาที่เนี่ยค่ะ หนูก็อยากจะมาขอความร่วมมือจากทุกคนว่า ถ้าตรงไหนมันจะเป็นตรงกลางให้พวกหนู
ถ้าเป็นดาวนี่โซนได้ไหมถ้าเป็นทางดาวนี่โซนได้ไหม
community หนูก็พร้อมที่จะปรับแล้วก็จะเปลี่ยน
มีแต่ comfort
ในรูปแบบที่ทาง
หรือ
ที ซี เห็นว่าสมควรแล้วก็ทางพี่ๆ
ถ้าเป็นทางดาวนี่ได้ไหมหอเหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวตรงนั้นเรา
เป็นได้ไหม
มาหาทางออกร่วมกันอีกทีครับเดี๋ยวเราเคลียร์ประเด็นนี้ก่อนก็อย่างที่บอกอ่ะในส่วนของ part ที่ทำกระทำผิดพลาดที่ว่า คนที่กระทำผิดพูดคำเดียวจากใจก็น่าจะจบครับส่วนทางทางร้านค้าเขาก็มีเขาก็พูดไปแล้วว่า
หอมเลยดิสัตว์อ้าว
ผิดพลาดไป
มึงเก๋าแน่
ในรื่องของข้อมูลของ
ปะมึงเก๋ากูอ่านพอดีไป
ต่างๆ ที่กี่ยวกับ เรื่องอะไรพวกเนี้ย
เก๋า
เขาก็ขอโทษไปแล้วนะครับทาง
เก๋าแม่งเก๋า แม่งโดนไปแม่งเก๋า
นั่นแหละครับผมอยากให้ทำแบบออกมาแบบว่าเป็นกฎแบบว่า
แม่งเก๋าไอ้สัตว์
เหมือนโรงพยาบาลเหมือนหน่วยงานที่แบบมีกฎแบบแบ็คลิสต์หรืออะไรไปเลยอะครับ
แม่งเก๋า
เพราะว่าบางทีแบบผมเล่น story อ่ะผมไม่มีเวลามานั่งเจรจาเขาแบบว่าต้องมานั่งเคลียร์ใจมานั่งนู่นนี่นะผมแบบถ้าอย่างแบบผมโดนแบล็คลิสต์ที่โรงพยาบาลใช่ไหม
เฮ้ย เสีย ขอบคุณครับเสีย สวัสดีครับพี่ ปี๊ดเย้พี่ปื๊ดนี่มาเย้พี่ปื๊ดอะพี่ปื๊ดอะรู้จักพี่ปื๊ดอะพี่ปื๊ดอะเย้
ผมก็ไม่ได้คุยกับหมอเลยถามหมอเลขอะไรครับจ่ายเงินคือจบเลยบางทีผมใช้เงินแก้ปัญหาครับ
ขอบคุณครับพี่เบสกับพี่ปื๊ดนะครับผมขอบคุณนะครับพี่ๆทั้งสองขอบคุณนะครับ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 
บางทีผมไม่ชอบเจรจาแบบมันเสียเวลาเล่น story หรือแบบเสียผลประโยชน์ผมนิดนึง นั่นแหละครับผมอยากให้ออกทำเป็นกฎเลยครับอย่างนั้นอะ
อ่ะอันนั้นตรงนั้นว่ากันอ่ะเมื่อกี้คนทำผิดอยู่ไหนครับก็เชิญเลยครับ
คนที่พูดใช่ไหมครับที่พูดกับเขาว่าแบบ
ใช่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 ที่ที่ไปที่ไปใช้ความรุนแรงที่ร้านนะครับ
อ่ะฟอส
ที่ร้านเหรอ
อืมอืมที่ไปี่พูดกับเขาว่าแบบ
ที่ไปท ไปใช้ความรุนแรงที่ร้านใช่ครับ เขาต้องการแค่คำเดียวครับ
ที่ร้านน่าเจลีนมะน้อง เดี๋ยวเปิด
มันเราจะได้ไป
ที่ร้านน่ะที่เขาพูดกับเขาไม่ดีอะ
เราเราจะได้ไปแยกแยะไปเล่น story กันต่อครับ ส่วนเดี๋ยวทางร้านค้าเดี๋ยวพี่ขอคุยด้วยส่วนตัวอีกนิดนึงนะครับ
หน้าเจลีน เจลีนเจลีน
แล้วถ้าเป็นทางไฮยีนได้ไหม
ได้ค่ะ
<laughs> อ๋อไม่ใช่อะโทษทีครับเอ้ยใครติดเล่นอะ มีใครแซะอะไรปะ
ใครเป็นใครเป็นคนแทงอ่ะ
ท็อปมีหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ดเอ้ยไม่ใช่เก้าสิบเจ็ดละเอ้ย ร้อยสิบเอ้ย
ก็
หนึ่งพันเก้า
ในส่วนของร้านค้าก็อย่างที่บอกเลยเนาะเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องกฎระเบียบกัน
เท่าไหร่วะ
ก็จะอ้างอิงคล้ายๆกับทาง
หนึ่งพันเก้าสิบเจ็ดอ่าขอบคุณครับผม
ของทางโอซิเนี่ยก็คือเหมือนเด็กช่างไปตีกันที่ร้านเนี่ยแล้วก็
สี่ไม่สี่เดือนเดี๋ยวพี่สั่งนะ
แจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับแจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับ
จะแบนไม่ขายหรือมี มีการปรับอะไรก็ว่าไปเพื่อให้มันเป็นลายลักษณ์อักษรเพราะในกรณีแบบเนี้ยมันอาจจะเกิดขึ้นอีกได้ในอนาคต
ใช่ใช่หนูก็คิดว่าอย่างนั้นค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะประมาณนั้นก็เดี๋ยวมาคุยกันอีกทีเรื่องกฎระเบียบเนาะแต่ถ้าถ้า
จอร์จใจเย็น
จะให้เป็น safe zone เลยแบบให้ใบเลยอันนี้พี่ว่ามันดูรุนแรงไปสักนิด
จอร์จใจเย็น
เพราะเรื่อง
กูยังไม่แทงใครเลยให้กูได้แทงในร้านก่อน
เรื่อง
จริงๆแบบ
ได้ไหม
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกค่ะพี่อาจ
ให้กูได้แทงได้ไหมจอร์จ
อะค่ะ
อ่ะเข้าใจครับแต่
ตั้งแต่ร้านชาเปิดพี่เอกก็จะเห็นว่าพวกหนูอะ ทำ ad ประกาศทุกวันนะคะ
ให้กูได้ใส่กันในร้านชาก่อนได้
ไม่อยาก
เข้าใจครับ
ไหม
ที่แบบ
แต่เพียงแต่ว่าอย่างน้อยได้รับค่าเสียหายเพื่อไป
เมื่อกี้ฟิลกำลังมาเลยเนี่ยโอตีอ่ะ
เยียวยาใจมันก็จะดีครับเพราะว่า
โห
ยินดี
คนที่ไปอาสาไปบริการหรือว่าพนักงานที่อยู่ในร้านเขาจะได้ ได้รับ ได้รับความเสียหายเนาะเขาจะได้ตรงนี้เยียวยาไปก่อนเบื้องต้นในกรณีที่ มีแก๊งใดแก๊งหนึ่งไปไป อาละวาดที่ร้านนะครับ เพราะอาจจะไม่ใช่ยังยังไม่ใช่ story ที่ขึ้นกับสภาเงี้ยเหมือนนั่งคุยกินชาจิบชากันอาจจะแบบ เฮ้ยเม็ดเม็ดบุกกระเด็นใส่หน้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะตีกันได้ประมาณนั้น เนาะอะไรประมาณนี้ครับเราเอาออกไปดีกว่าครับมันก็ถือว่าเป็น
ได้
story ในเมืองอีกอย่างหนึ่งครับก็ อยากให้คิดแบบนั้นอืม
ใช่ค่ะเพราะว่า มันก็ยังไม่มีอะไรรองรับแล้วก็ไม่สามารถที่จะหาความชัดเจนได้แบบทุกเรื่องเหมือนกัน
อ่าใช่ครับก็
ถูก
บางทีนั้นมันอาจจะด้วยอารมณ์ครับอารมณ์ณ moment นั้นคนเล่น
ครับผม
story ครับมันจะมีแบบนี้เยอะครับ
ใช่ค่ะ แต่อยู่ที่หน้าร้านก็ไม่มีอะไรนะคะแกงก็แทงแล้วก็ออกไปข้างนอกกัน
ใช่ บางทีแบบยืนคุยกันหน้าร้านแล้วพ่นเม็ด
อ่ะอ่ะสิ่ง
เม็ด ไข่มุกใส่หน้าอะไรเงี้ย
อันเนี้ยขออนุญาตอ้างอิงอย่างอย่างยี่สิบเอ็ดกับซีนาย
อ้าวอ้าวอ้าว
ปกตินะคะยืนซื้อกันปกติ
อ้าวอ้าว
แล้วก็ออกมาข้างนอกก็ค่อยมาจัดการ
อ้าวพลาดเหรอ
ให้เขาเล่น story
พลาดเหรอ
ไปแต่ว่าเราก็มีมาตรการในการจัดการเนาะก็ถือว่าเป็นการเล่น story อีกอย่างหนึ่งในรูปแบบหนึ่งไปแล้วกันครับ
โอเคค่ะ
อืมก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีเดี๋ยวเราเคลียร์ตรงนี้ให้เขาให้เขาขอโทษในสิ่งที่เขาจะทำตามตรงนั้นไปเพราะเราต้องการแค่คำขอโทษถูกต้องไหมครับ ส่วนในทางของร้านค้าเขาอาจจะต้องขอโทษขอโพยอีกทีในเรื่องของการที่ประกาศเกี่ยวกับเรื่องอาจจะเป็นเรื่องใบเรื่องอะไรที่เป็นแบรนด์ที่มันออกจะออกไปในทางกฎประเทศสักนิดนะครับจริงๆแล้วมันไม่ได้
ครับผมว่าผมว่าผมว่าฝั่งผมไม่
ผมว่าเรามาเคลียร์กันโดยการมัดมือแทงกันดีกว่า
ผมว่าฝั่งผมเสียผลประโยชน์เยอะด้วยครับเคสนั้นผมก็ปล่อยแล้วก็ให้เขามานั่งพูดเรื่องแบบว่าโดนใบแดงแน่โดนใบแดงแน่ผมว่าผมเสียหลายอย่างไม่ใช่ครับผมหมายถึงว่าฝั่งฝั่งที่ผมมี
ไม่
story ครับ
อ่ะไม่งั้นเอาเอาตรงๆเลยก็ก็ก็เล่นเล่นตรงนั้นไปแล้วก็แค่ทางร้านเขาแค่ต้องการแค่คำเดียวครับอย่างน้อย
ไม่ไม่อย่างอย่างที่ผมบอก
ได้ไหมเอาอย่างนี้ได้ไหมถ้าสมมติว่าพวกหนูขอโทษแล้วมันเสียเวลาพวกหนูอะถ้าแบบพวกหนูเสียเคสเสียอะไรไปเนี่ยทางร้านชานมจะรับผิดชอบ
โอ้ย
ไม่ไม่ต้องขอโทษก็ได้
เฮ้ยคุณทักษิณไปจากพี่โม
โอเค
ไม่ต้องการขอโทษแล้วค่ะถ้าไม่
โม
ไม่ต้องขอโทษค่ะ
โมอี
งั้นเราก็จะดำเนินการในส่วนของเราแล้วกันเราก็ปกป้องสิทธิ์เราในส่วน
ไม่เป็นไรค่ะหนูว่า
นะครับ
สำหรับหนูหนูมองว่าให้มันเป็น
ไม่ต้องรอเลยเดินออกเลยเดินออกเลยเสียเวลาเดินออกเลย
โอ้ย
นั่นแหละผมแนะนำให้เขาเขียนกฎแบบชัดเจนดีกว่าเพราะว่าเขามานั่งขอความร่วมมือในทวิตเนี่ยผมไม่ค่อยใส่ใจเรื่องทวิตอยู่แล้ว
ต้องรับเงื่อนไขที่เขาบอกว่า
ยังไม่รู้เลยว่าเขาขอร่วมมือความร่วมมือที่ไหน
ไม่ไม่ต้องใส่ใจประชาชนก็ได้ค่ะพวกไปเรียนเป็นแค่ประชาชนธรรมดาค่ะ
ผมไม่ได้ไม่ได้หมายถึงประชาชน
ตามสบายเลยค่ะจำไว้นะคะพาร์ทเงินซื้อทุกอย่างไม่ได้ค่ะ
ไปแล้วสักครู่
ขอโทษค่ะ
แต่ก็ใช้ในทุกอย่างในโลกนี้
อย่างตอนนี้ถ้าเมื่อในเมื่อจบกันแบบนี้ก็อย่างที่บอก
พาร์ทแม่งก็ไม่ยอมอ่ะ
รับเงื่อนไขที่เขาเพราะเนื่องจากเจ้าของร้านนะครับเขาจะไม่ขายให้เราก็อันนี้เราต้องเข้าใจด้วยนะ
ไม่เป็นไรน้องไปชาไม่ต้องกินได้เดี๋ยวไปกินโกโก้ก็ได้ไป
โอ้โห
ขอบคุณมากค่ะ
ข
อโทษด้วยนะคะพี่ใหญ่เมื่อสักครู่
ไม่ครับคุณผบ
ครับว่าไงครับ
ได้ค่ะ
ดีครับนะ
พร้อมไหมครับวันนี้พร้อมไหมครับ
ระเบียบคล้ายๆกับกฎ
น่าจะก็ได้อยู่ครับตำรวจสิบเก้ายี่สิบครับมีประมาณนี้แหละ
แค่บอกว่าสมมติว่าการที่คุณจะมี
โอเคครับ
ทะเลาะเบาะแว้งทะเลาะวิวาทภายในร้านค้าทางร้านค้ามีสิทธิ์เขียนให้ชัดเจนประกาศประกาศนิตยสารประเทศว่าให้ชัดเจนว่าถ้า
ไปกี่โมงครับเนี่ย
เหตุทะเลาะวิวาทในร้านค้าทางร้านค้ามีสิทธิ์ไม่ขายสินค้าไม่ให้บริการไม่ให้บริการผู้ที่กระทำความผิดผู้ที่มาก่อความวุ่นวายในร้านค้าง่ายๆเหมือนเหมือนร้าน โอ ซี เลยครับ
เฮ้ยคุณร้อยบิดนะครับผมจากพี่โมเอะโมอีนะครับผมนะครับ
หนูว่าอย่างนี้แหละก็จนกว่าจะจบ story ก็ได้ค่ะ
ได้